ทุกท่านพร้อมไหมครับพร้อมนะครับครับ,รบก็สวัสดีสื่อมวลชนรวมถึงประชาชนที่กําลังฟังติดตามการถแถลงข่าวครั้งนี้นะครับผมในฐานะหัวหน้าพักประชาชนวันนี้ขอถแถลงข่าวพร้อมกับคุณประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒสกุลนะครับประธานวิบฝ่ายค้านพร้อมกับสสสหสวัฒน์คุ้มคงนะครับสอสสเขตเจ็ดจากจังหวัดชลบุรีนะครับก่อนที่ผมจะส่งต่อให้กับทางคุณประกรณ์วุฒินะครับได้ชี้แจงในรายละเอียด ถึงข้อเท็จจริงนะครับการทํางานที่ผ่านมาระหว่างพรรคประชาชนกับสอสกตนทที่ได้มีการถแถลงยุติบทบาทที่เขาจะทํางานร่วมกับพรรคประชาชนไปเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับผมอยากจะให้นะครับข้อคิดเห็นกับทุกทกท่านในเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับฟังนะครับคำถแถลงของสสกฤตเนี่ยในช่วงเช้านะครับตลอดทั้งช่วงที่เขาได้มีการถแถลงข่าวนะประการแรกเนี่ยผมอยากยืนยันนะครับว่าพรรคประชาชนเราทํางานรับฟังนะครับและเปิดกว้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ พวกเรานะครับยืนยันมาโดยตลอดก็คือการทํางานกันมือเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วจากฟังจากเหตุผลในการถแถลงเมื่อเช้าเนี่ยผมเองกออ็ได้ข้อสรุปเป็นที่แน่ชัดนะครับจากการที่เขาได้ถแถลงต่อสาธารณะนะครับว่าเหตุผลที่เขาให้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความไม่พึงพอใจส่วนตัวนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรค ในการทํางานที่เขาจะอาสาเข้ามารับใช้ประชาชนแต่อย่างใดซึ่งรายละเอียดในช่วงนี้นะครับจะเป็นทางคุณประกรณ์บุตรนะครับได้นําเสนอในรายละเอียดส่วนผมนะครับก็อยากจะยืนยันต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเรามีมาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับต่อคนที่ทรยศของเสียงประชาชนที่มอบความไว้วางใจให้กับพักประชาชนมานะครับซึ่งหลังจากที่คุณประกรณ์บุตรได้ชี้แจงในรายละเอียดแล้วนะครับเพื่อให้สังคมได้ทราบข้อเท็จจริงนะครับผมเองก็จะนําเสนอในส่วนของมาตรการที่พักประชาชนจะดําเนินการต่อไป ร,ร่วมกับอสอสอในจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางสอสอสาสวัสด์ก็เป็นตัวแทนของเพื่อนๆน,นะครับในจังหวัดชลบุรีที่จะมาแถลงข่าวเนื่องจากว่าหลายๆท่านยังคงติดภารกิจเดินทางอยู่ในต่างประเทศนะเพื่อให้ความมั่นมัน่นความมั่นใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะว่าเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะครับก็เลยยังไงเชิญคุณประกรณ์วุฒิได้นําเสนอข้อมูลในเบื้องต้นครับเชิญครับสวัสดีสุขมิชชนทุกท่านและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ผมในฐานะประธานวิบของพรรคนะครับก็ได้รับฟังถึงเหตุผลที่คุณกรีตได้ถแถลงเมื่อเช้านี้นะครับต่อข้อกล่าวหาหลายๆข้อที่คุณกรีตมีต่อพรรคนะครับว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ได้รับการผลักดันนโยบายหรือว่าประเด็นที่ตนเองอยากจะขับเคลื่อนนะครับผมต้องชี้แจงประเด็นดังนี้นะครับเ,เมื่อเช้านี้มีการกล่าวหาว่าในเรื่องของการแก้กปัญหาการ ทำงานในพื้นที่เนี่ยไม่เคยได้รับงบประมาณจากพักสักบาทเดียวในการทํากิจกรรมนะครับเราต้องยืนยันว่าทางพักเนี่ยได้มีการสนับสนุนสสกิตในการทํางานในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับทั้งฝ่ายนโยบายเองเนี่ยเคยอ,อนุมัตินะครับงบประมาณในส่วนกลางเนี่ยเพื่อให้สสกิตเนี่ยไปจัดกิจกรรมรับฟังความเห็นต่อการพัฒนานโยบายสีราชาตามที่สสกิตได้ร้องขอเข้ามานะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยการให้งบประมาณทํากิจกรรมเนี่ยสสเขตคนอื่นๆเนี่ยก็ทํางานในพื้นที่ได้อย่างราบรื่นแล้วก็ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากพรรคเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับข้อกล่าวหาต่อไปเนี่ยที่บอกว่าการทํางานในกรรมธิการคมนาคมเนี่ยก็ไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มเปิดสภานะครับเราจะมีการให้สสทุกคนเนี่ยได้ เสนเอ,อมาว่าตนเองอยากนั่งในคณะกรรมการสามัญคณะใดนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะได้นั่งในคณะกรรมการสามัญในอันดับหนึ่งที่ตนเองอยากนั่งนะเราก็มีการจัดสรรน,นะครับสสกนี่ยเป็นสสหนึ่งในสสไม่กี่คนนะครับที่ได้นั่งกรรมธิการสามัญอันดับหนึ่งที่ตนเองเลือกมาก็คือกรรมิการการค้ามนาคมเพราะพรกเห็นว่าในพื้นที่ของสอสกฤษมีท่าเรือแหลมฉบัง แล้วก็มีประเด็นที่คิดว่าสสกิตรน่าจะเข้าไปขับเคลื่อนในกรรมธิการได้นะครับต่อจากนั้นเนี่ยได้มียติที่ถูกส่งไปยังกรรมธิการการขามนาคมก็คือยติเกี่ยวกับการพัฒนาท่าเรือนะครับซึ่งเสนอโดยคุณบันทีนุ่มเจิมซึ่งเป็นสสเขตของเตยนะครับแล้วก็ทางพักเนี่ยก็ได้ให้โอกาสนะครับเปิดวินดี้ให้สสกฤษเนี่ยได้เป็นรองประธานคนที่1ของอนุก,กรรมธิการนี้ภายใต้กรรมธิการการขามนาคมนะครับ และในสัดส่วนของอนุแล้วก็ที่ปรึกษาเองนะครับก็ได้เปิดโอกาสให้ทางคุณกฤิตเนี่ยได้เสนอชื่อได้อย่างเต็มที่ว่าใครที่จะช่วยเข้ามาทํางานในประเด็นที่คุณกฤิตต้องการได้บ้างนะครับไม่มีการปิดกั้นแต่อย่างใดและอนุกรรมธิการนี้เองก็ได้มีมติที่จะให้ไปศึกษาดูงานเพื่อรับฟังปัญหาต่างๆเ,าเกี่ยวกับประชาชนที่อยู่ในเขตท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็มีการไปดูงานมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เรายืนยันว่าเราสนับสนุนการทํางานของสองสงกฤษตในประเด็นที่เขาต้องการจะขับเคลื่อนอยู่ตลอดนะครับอ,อีกหนึ่งข้อกล่าวหานะครับคือการไม่ได้รับความเคารพเรื่องสถานะทางเพศนะครับผมต้องยืนยันนะครับว่าตั้งแต่พักอนาคตใหม่พักก้าวไกลมาจนถึงพักประชาชนนี่เป็นค่านิยมหลักที่เราให้ความสําคัญเป็นอย่างยิ่งคือการโอบรับความหลากหลายทางเพศ ความอบรับความหลากหลายทางความเชื่อทุกรูปแบบและขอยืนยันว่าไม่มีการเหยียดสถานะทางเพศของสอสอคนใดหรือแม้แต่ประชาชนคนใดอย่างแน่นอนและถ้าหากมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราจะถือว่านี่เป็นการผิดวินัยเพราะว่าเป็นการไม,ไม่เคารพต่ออุดมการหลักคุณค่าหลักที่พรรคยึดถือนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยทั้งพรรก,ก็ได้เปิดพื้นที่นะครับให้สสปิดเนี่ย ทำงานด้านความหลากหลายทางเพศโดยร่วมอยู่ในทีมสภาความหลากหลายทางเพศเชิงประเด็นของพักนะครับมีส่วนร่วมในการผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมนะครับสอสอกฤษได้มีส่วนร่วมอยู่ในทีมในการยกร่างพรบรับรองเพศและพักก็ได้มอบหมายนะครับให้สอสอกฤษเนี่ยได้ยกร่างพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยเทคโนโลยอีนอนามัยการเจริญพันธุ์เพื่อให้สอดคล้องกับพรบสมรสเท่าเทียม ถึงแม้ว่าขนานี้อาจจะยังไม่ได้สําเร็จครบถ้วนก็ตามแต่พักก็เปิดพื้นที่ให้ทางสงสงกรีได้ทําง,งานอย่างเต็มที่และนอกจากนั้นครับก็เป็นอ,อีกประเด็นหนึ่งครับคือพักเองก็เคยได้สนับสนุนงบประมาณในการทํากิจกรรมในพื้นที่ของสองสงกรีนะครับในการรวบรวมความเห็นของผู้มีความหลากหลายทางเพศเกี่ยวกับสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศในพื้นที่ศรีราชานะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทางสสกรไีได้ได้ กล่าวหาพักนะครับคือเรื่องเหตุการณ์การปรึกษาหารือสองนาทีซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่28กุมภาพันธ์2568นะครับผมยืนยันแบบนี้นะครับว่ามีการไปพูดคุยกับสสกริหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงนะครับแต่สิ่งที่เราพูดคุยกันไม่ใช่เรื่องของเนื้อหาไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องความไม่พอใจนะครับสิ่งที่เพื่อนไม่พอใจสสกริชเนี่ย ไม,ไม่ใช่เรื่องเนื้อหาว่าสอสกิจหาหรือว่าอะไรนะครับแต่สิ่งที่เพื่อนไม่พอใจคือเวลาปรึกษาหาหรือ2นาทีก่อนเปิดประชุมเนี่ยควรจะเป็นเวลาที่มาสะท้อนปัญหาของส่วนรวมควรจะเป็นเวลาที่มาสะท้อนปัญหาของประชาชนเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนําเรื่องนั้นไปแก้ไขไม่ใช่พูดความต้องการส่วนตัวว่าส่วนตัวเขาเองต้องการที่จะทําอะไรต้องการที่จะไปไหนสภาไม่ใช่เวทีที่จะมาพูดถึงความต้องการส่วนตัวนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับพักยืนยันว่าสิ่งที่สสกิจหารือไปไม่ได้เป็นความผิดนะครับไม่ได้มีการดําเนินการทางวินัยใดๆตอบหลังจากเหตุการณ์นั้นเลยก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันเฉยๆว่าการพูดการหารือโดยใช้ความต้องการส่วนตัวมาพูดเนี้ยมันไม่เหมาะสมกับการทํางานในสภาเท่านั้นไม่ได้มีการลงโทษใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีการแซงชั่นใดๆทั้งสิ้นและผมเอง ก็ยืนยันว่าผมได้พูดกับเพื่อนสสในที่ประชุมสสว่าขอให้เกิดเหตุการณ์นี้ผ่านไปและให้ทุกคนร่วมงานกันในฐานะเพื่อนร่วมอุดมการ์เหมือนเดิมดังนั้นผมยืนยันว่าการหารือของสสกิจในวันนั้นทางพักไม่ได้มีการลงโทษและไม่ได้มองว่าเป็นความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับที่สสกิจบอกว่าทางพักเนี่ยได้เตรียมส่งคนมาลงสสแทนนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าพักไม่มีนโยบายในการหาคนมาลงสมัครแทนนะครับการส่งใครลงสมัครสอสอต่อหรือไม่เนี่ยพักมีกระบวนการแล้วก็มีกรอบเวลาที่ชัดเจนและสื่อสารกับสอสอทุกคนอยู่แล้วดังนั้นกระบวนการเหล่านี้ในการหาสอสอในการหาผู้สมัครสอสอมาแทนสอสอคนใดก็ตามที่เป็นสอสอปัจจุบันอยู่ทุกคนนะครับไม่มีนะครับเรายืน,ย,นยันว่ายังไม่ได้มีกระบวนการคัดสั่ตรงนั้นนะครับ ก็ต่อไปก็ขอเชิญหัวหน้าพักนะครับขอบคุณทางคุณประกรณ์วุฒินะครับผมก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าในส่วนที่ทางพักได้ตัดสินใจร่วมกันนะครับเมื่อคืนก็มีการประชุมกันในที่ประชุมสสรวมถึงประชุมในส่วนของผู้บริหารพักนะครับว่าเราจะดําเนินการในเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่ในเรื่องของมาตรการนะครับอยากจะขอสรุปนะครับในประเด็นที่คุณประกรณ์วุฒินะครับได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไปเมื่อสักครู่ นะผมอยากยืนยันกับทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าที่ผ่านมาพักไม่ได้มีกระบวนการใดๆนะครับที่ใช้อำนาจจากผู้บริหารพักหรือว่าภายในพักใดๆก็ตามที่จะทําให้เขาอึดอัดใจ,จหรือว่าเป็นอุปสรรคในการทํางานของเขาเองนะครับตามที่เขาได้แถลงไปเมื่อเช้า เพราะนั้นก็ขอใช้เวทีนี้นะครับในการสื่อสารข้อเท็จจริงในฝั่งของพักด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับมาตรการนะครับจากส่วนของพักเองนะครับผมก็ยังอยากยืนยันว่าหน้าที่ของผู้แทนรัษฎรของพักตั้งแต่ต้นเพื่ออาสาเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับจากเหตุผลนะที่ทางคุณกฤิตได้ให้ไว้เมื่อเช้าเนี่ยเป็นเหตุผลที่พวกเราคิดว่าฟังไม่ขึ้นนะเพราะนั้นมาตรการที่เราจะดําเนินการต่อจากนี้นะครับเราก็จะดําเนินทุกมาตรการที่ทําให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดจากการที่เขาออกลงไป เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาต้องอยอมรับตามข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งนะครับว่าประชาชนออกไปใช้สิทธิใช้เสียงส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเขาเองก็เป็นตัวแทนของพรรคนะคดังนั้นสิ่งที่พรรคจำเป็นจะต้องดาเนินม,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 มาตรการนะครับ <S <S ก็คือการคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนนะครับในเขตเลือกตั้งที่ับจังหวัดชน,ชน,ชนบุรีมากที่สุดสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นมาตรการที่ประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับก็คือการที่ทําให้คุณกนี่ยได้ทําตามเจตนารมณ์นะครับตามหนังสือที่เขาได้ยื่นมาให้กับผม และกรรมการบริหารพรรคนะครับซึ่งกรรมการบริหารพรรคในที่นี้ก็หมายถึงนายทะเบียนสมาชิกพรรคนะครับคุณนัทวุฒิด้วยเช่นเดียวกันหนังสือที่ได้นําเรียนมาก็คือจั่วหัวถึงกรรมการบริหารพรรคด้วยในเรื่องที่หนังสือได้ชี้แจงไว้ก็คือการขอ,อยุติบทบาทกับพรรคนะครับซึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่ร้องขอนะครับให้พรรคเนี่ยขับเขาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเชิญชวนนะครับประชาชนทุกคนรวมถึงสื่อมวลชนนะครับทุกคนที่เป็นวินยูชนถ้าได้อ่านหนังสือฉบับนี้จบเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนมีข้อสรุปที่ตรงกันครับว่าคุณกฤษตแสดงเจตจำนงไม่ต้องการเป็นสมาชิกพรรคประชาชนอีกต่อไปผมย้ําอีกหนึ่งครั้งนะครับไม่ว่าเรื่องของหนังสือจะเขียนมาอย่างไรจะไม่ได้จวหัวว่าเป็นขอเป็นหนังสือขอละออกจากการเป็นสมาชิกพรรคอย่างตรงไปตรงมาแต่เมื่อทุกคนในประเทศนี้อ่านย่อมสรุปได้ตรงกันว่าหนังสือฉบับนี้นะครับคุณกฤษตได้แสดงเจตจำนงไม่ต้องการเป็นสมาชิกพรรคประชาชนอีกต่อไปนะครับซึ่งตัวเขาเองไม่ได้มีฐานอํานาจใดๆที่จะบังคับ ให้กรรมการบริหารพรรคหรือที่ประชุมสสขับเขาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคการขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคมีเงื่อนไขเดียวก็คือต้องกระทำความผิดทางวินยัยซึ่งคุณประกรณ์บุตได้นาชี้แจงตามข้อเท็จจริงไปเมื่อสักครู่แล้วว่าในอดีตที่ผ่านมาพรรคไม่เคยถือว่าการกระทําใดๆของเขาเป็นความผิดทางวินัยที่ต้องเข้าสู่กระบวนการวินัยของพรรคนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายึดตามหนังสือฉบับนี้นะครับตามกฎหมายเลือกพรรคการเมืองนะครับรวมถึงข้อบังคับของพรรคที่ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าการยื่นหนังสือขอลาออก จากการเป็นสมาชิกพรรคจะต้องทําเป็นหนังสือนะครับแล้วก็ยื่นต่อในทะเบียนสมาชิกพรรคนะครับพวกเรามีความเห็นว่าหนังสือฉบับนี้ได้แสดงเจตจำนงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าคุณกฤิต,ต้องการยุติการเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เพื่อให้เกิดความชัดเจนในด้านข้อกฎหมายนะครับผมอยากยืนยันประการแรกก่อนคือเจตนาน,นี่ชัดเจนว่าต้องการยุติการเป็นสมาชิกพรรคแต่เนื่องจากหัวจุดหมายไม่ได้จวหัวมาอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการลาออกเราจึงขอใช้อำนาจตามกฎหมายที่เรามี ซึ่งผมจะขออนุญาตยังไม่ลงรายละเอียดในวันนี้นะครับมีช่องทางทางหลายทางกฎหมายหลายๆช่องทางที่เราได้ปรึกษาทีนจดกฎหมายแล้วนะครับจะยื่นไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ใช้อำนาจในการตีความให้กับพักประชาชนว่าหนังสือฉบับนี้ถือเป็นหนังสือในการลาออกจากการเป็นสมาชิกพักประชาชนหรือไม่หลักฐานอีกหนึ่งข้อนะครับการถแถลงเมื่อเช้านี้ถ้าทุกท่านติดตามการถแถลงทุกถ้อยคาเราจะพบว่าคุณกรีเองก็ได้แสดงเจตจานงของเขานะครับผ่านการถแถลงข่าวหลายครั้ง โดยใช้คําว่าลาออกจากการเป็นสมาชิกพักนะครับออถึงแม้จะเป็นการคําพูดที่อาจจะไม่ตรงกับหนังสือก็ตามแต่แต่อย่างที่ผมได้นําเรียนนะครับไม่ว่าหนังสือจะเขียนมาอย่างไรเรายึดที่เจตนารมณ์ของผู้ยื่นหนังสือเป็นตัวตั้งนะเพราะนั้นมาตรการแรกที่ทางพวกเราจะดําเนินการ,นะรก็คือการยื่นขอตีความไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ตีความกลับมาว่าออหนังสือที่คุณกฤิได้ยื่นต่อกกรรมการบริหารพักนั้นถือเป็นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพักหรือไม่ ในกรณีต่อไปนะครับซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาในการดําเนินการนานระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องรอหน่วยงานตอบคาชี้แจงกลับมานะครับถึงแม้ว่าช่องทางทุกช่องทางทางกฎหมายที่เรายื่นขอตีความไปเนี่ยทางหน่วยงานจะตอบกลับมาสมมุตินะครับว่าตอบกลับมาว่าไม่ได้เป็นการลาออกจากการเป็นสมาชิกพักนะครับทางที่ประชุมสอสอนะครับรวมถึงผู้บริหารของพักนะครับก็มีมาตรการนะครับที่จะลงโทษให้เขาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ ในการที่จะย้ายไปยังพรรคกล้าทำนะถ้าเกิดเหตุการณ์น,นั้นขึ้นมาจริงๆนะก็ยืนยันว่าจะไม่เขาจะไม่ขับเขาออกแต่จะใช้มาตรการในการดองงูเห่ารวมถึงการนําเข้านะครับกรรมการวินัยของพรรคเพื่อตัดสิ์พึงมีทุกอย่างในสถานะสมาชิพกพรรคที่เขามนะีอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราจะดําเนินการในสองเรื่อง2ขั้นตอนต่อคุณกฤษนะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับที่วันนี้ทางสสสหัสสวัสดิ์คุ้มคงนะครับมาแถลงข่าวร่วมกับพวกเราด้วย อีกหนึ่งอย่างก็คือวันที่18พฤษภาคมนี้วันอาทิตย์หน้านะครับผมเองก็จะไปเข้าพื้นที่พร้อมกับสสหาสสวรพร้อมกับสสชลบุรีนะครับทุกๆเขตของพวกเราเพื่อยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าพวกเราพร้อมที่จะเดินหน้ารับใช้ออประชาชนนะครับในทุกๆเขตรวมถึงเขต6นะครับที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะครับแล้วก็ผมเองในฐานะหัวหน้าพักก็ได้มอบหมายนะครับทางสสหัสสวครับให้เป็นตัวแทนของพักในการดูแลพื้นที่เขต6ต่อจากนี้ ก็สาหรับเนื้อหาการถแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็ขอสิ้นสุดเนื้อเนื้อหายังเป็นทางการเท่านี้ถ้าสื่อมวลชนมีคําถามก็เชิญได้เลยครับญญครับผมขออนุญ,ญาตยังไม่เปิดเผยรายละเอียดในส่วนของชื่อหน่วยงานนะครับแต่ว่ายืนยันว่ามีมากกว่าหนึ่งหน่วยงานนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นที่ขออนุญ,ญาตยังไม่เปิดเผยเนี่ยเพราะว่า ขอศึกษาเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็เกรงว่าถ้าให้ข่าวไปตอนนี้ไปเนี่ยอาจจะมีการดําเนินการนะครับจากฝั่งตรงข้ามที่อาจจะทําให้ใคล้ายๆว่าเป็นการเสียรูปคดีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยืนยันได้ว่าเราศึกษาทางช่องกฎหมายแล้วเราพบว่ามีช่องกฎหมายที่ดําเนินการในเรื่องนี้ได้อยู่นะเพราะนั้นรอความชัดเจนจากพักต่อไปในเรื่องนี้ครับ จริงๆตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าในทางปฏิบัติเองพักไม่ได้ถือว่าเขาเป็นผู้แทนราษฎรของพักอีกต่อไปนะครับส่วนการดําเนินการในทางนิตินยัยหรือทางกฎหมายเนี่ยก็ตามที่ผมได้ถแถลงเรื่องมาตรการไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างนานเนื่องจากว่าต้องรอคําตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ผมประเมินเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ1เดือนขึ้นไป จริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในการถแถลงข่าวขึ้นเนี่ยมีการพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการมาแล้วระดับหนึ่งสาเหตุที่คุณประกรณ์บุตรมาร่วมถแถลงข่าวในวันนี้ก็เพราะว่าคุณประกรณ์วุตรเองเป็นคนหนึ่งนะในฐานะที่คอยดูแลสสในภาพรวมก็ได้เป็นคนหนึ่งที่ได้พูดคุยกับสสกิทโดยตรงมาโดยตลอดนะครับและพักก็เปิดกว้างรับฟังทุกเหตุผลที่เขาให้มาซึ่งเราเองหลังจากที่ได้ฟังคําแถลงเหตุผลของเขาในเมื่อเช้าเนี่ยก็พบว่าทุกๆอย่างไม่เป็นความจริง นะพรรคได้เปิดกว้างให้กับเขามามากเพียงพอแล้วเนะพราะนั้นเหลือเหตุผลหนึ่งสุดท้ายนะครับที่อาจจะเชื่อได้ว่าการที่ตัวเขาเองเมื่อเช้าก็ถแถลงว่าออจริงๆอยากลาออกในตอนแรกรแต่สุดท้ายตัดสินใจอยากจะให้พรรคขับเขาออกเนี่ยเพราะว่าอยากจะย้ายไปยังพรรคกลา้าธํามเรื่องนี้ผมเองก็อาจจะไม่ได้ตัดสินได้แต่ให้สาธารณชนนะครับออลองประเมินในสถา,านการณ์ภาพรวมนะรว่าตอนนี้บริบททางการเมืองนะครับทางพรรคการเมืองบางพรรคนะครับก็พยายามที่จะ ดึงดูดสสเข้าไปในพักตัวเองให้มากที่สุดหรือเปล่าเพื่อใช้ในการเจรจาต่อรองเก้าอี้คณะรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับที่อาจจะมีการปรับคอรมอลในเร็วๆนี้นะครับเรื่องนี้ผมอยากยืนยันอย่างนี้นะครับว่าตามข้อมูลที่ผมทราบนะครับตามที่ผมได้พูดคุยกับภายในพักผมคิดว่าไม่มีไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้เองทางสสสาสวัสดนะครับจริงๆก็ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ในหลายๆโอกาสแล้ว

จริงๆต้องบอกว่าตามข้อมูลที่คุณประกรณ์บุญได้ถแถลงไปเมื่อสักครู่นะครับพักได้เปิดโอกาสแล้วก็ใช้กลไกใช้เครื่องมือหลายๆอย่างในการสนับสนุนการทาหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่แล้วนะครับส่วนข้ออ้างว่าเป็นพักฝ่ายค้านแล้วไม่สามารถดําเนินการอะไรได้แบบพักฝ่ายรัฐบาลผมคิดว่าเป็นเพียงแค่ข้ออ้างในฐานะที่คุณเป็นผู้แทรนราษฎรคุณต้องรู้หน้าที่ของคุณนะครับในการทําหน้าที่ฝ่ายค้านว่าเป็นหน้าที่ในการถูกลุนตรวจสอบแน่นอนที่สุดถ้าอาศัยกลไกใดๆในการช่วยผลักดัน นับให้รัฐบาลหรือคนที่มีอำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยแก้ไขปัญหาบางอย่างให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ก็เป็นสิ่งดีนะเพราะนั้นในการใช้ข้ออ้างว่าเป็นฝ่ายค้านนะครับไม่สามารถดําเนินการใดๆได,ได้จึงต้องย้ายไปพักกล้าทำเนี่ยผมคิดว่าเป็นข้ออ้างที่ฝังไม่ขึ้นครับเออผมคิดว่าแรงจูงใจหลักๆก็น่าจะเกิดจากการที่ได้มีการพูดคุยระหว่างเจ้าตัว นะครับกับคนในพักกล้าทําเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือพูดง่ายมีดีลเกิดขึ้นแล้วแน่นอนนะครับไม่ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ตั้งวันที่จะมาถแถลงข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ประกาศตัวอย่างชัดเจนดัง,งนั้นที่ตอนแรกเขาก็ถแถลงข่าวเองว่าเขาอยากจะลาออกแต่สุดท้ายก็มากลับนะครับออวิธีการแปลว่าจริงๆเนี่ยในระหว่างกระบวนการก่อนหน้านี้น่าจะต้องมีการพูดคุยตกลงกันมาแล้วนะครับเชื่อได้ว่าเป็นเช่นนั้นครับ มีการพิจารณาดําเนินการทางวินัยแน่นอนครับอย่างเช่นการตัดสิทธิพึงมีในฐานะสมาชิกพรรคทุกอย่างนะครับส่วนการจะขับออกหรือไม่ขับออกนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าวินยจชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชน,นที่กําลังติดตามเรื่องนี้อยู่เนี่ยทุกคนนะครับอยากจะให้พรรคดาเนินการลงโทษนะครับไม่ให้คนที่ทรยศต,ต่อเสียงที่ประชาชนเลือกมาได้สิ่งที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นการขับออกณนะตอนนี้สําหรับพวกเราเองมองคิดว่าคิดว่าไม่ได้เป็นทางเลือกที่เหมาะสม ทางเลือกที่เหมาะสมที่เป็นทางสมองในกรณีที่ถูกตีความว่าหนังสือฉบับนี้ไม่ได้เป็นการลาออกจากสมาชิกพักก็คือการดองงูเห่าเท่านั้นครับ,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 บครับครับ คือเรื่องนี้ผมต้องนําเรียนทางข้อเท็จจริงนะครับว่าอาจจะเป็นช่องโหว่ทางรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ตอนแรกอาจจะมีเจตนานะครับในของผู้ยกร่างที่ต้องการให้สสมีเอกสิทธิ์ไม่ได้อยู่ภายใต้การครอบงําของพรรคการเมืองแต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเจ้าตัวสสเนี่ยนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามอุดมการพักอีกต่อไปนะครับแล้วก็ต้องการที่จะย้ายพักถ้าพูดภาษาเดียวกันง่ายๆนะครับแต่ในเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น ข้อจากัดทางด้านกฎหมายนะครับที่เขาไม่สามารถลาออกได้ด้วยตัวเองได้เลยต้องพยายามบังคับให้เราขับออกนะเพราะฉะนั้นถ้าดูตามเจตนารมเป็นตัวตั้งทั้งของรัฐธรรมนูญเองนะร,รวมรวมถึงที่เจ้าตัวออกมาแสดงเจตนาชัดว่าไม่ต้องการเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนต่อไปเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่พวกเรานะครับจำเป็นต้องทําเพื่อใช้ในการลงโทษเขาเนี่ยก็คือการที่ไม่ให้สิ่งที่เขาต้องการนะรเพราะฉะนั้นการขับออกไม่ใช่ทางเลือกครับส่วนเรืเ่องของมาตรการในการกระทําความผิดทางวินัยในต่างๆเส้นต่างเนี่ย จริงๆดูตามระเบียบข้อบังคับวินัยพักเนี่ยก็เขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าการกระทําใดๆอย่างเช่นการกระทําแ,แบบที่เขาทําอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทําความผิดทางวินัยที่ร้ายแรงแต่การลงโทษที่เหมาะสมอย่างที่ผมได้นาเรียนนะครับว่าเราเองก็ต้องลงโทษที่เหมาะสมในเพื่อไม่ให้ทางคนที่กระทําผิดต่อดมการพักได้สิ่งที่เขาต้องการโดยอาศัยช่องว่างทางกฎหมายครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการดํารงตําแหน่งในกรรมธิการที่เขาดํารงตําแหน่งอยู่แล้วนะครับเป็นอํานาจของสสเจ้าตัวนะครับความหมายก็คือตําแหน่งใดที่เขาดํารงตําแหน่งอยู่แล้วถ้าจะออกเขาต้องลาออกเองส่วนตําแหน่งกรรมธิการในอนาคตนะครับที่เป็นโคต้าของพรรคการตัดสินพึงมีก็คือจะไม่มีการเสนอชื่อใดๆนะครับให้เขาไปดารงตําแหน่งใดๆในานามโคต้าของพรรคอีกต่อไปนะครับส่วนการดําเนินการว่าแล้วจะดําเนินการทางวินัยเพื่อตัดสินพึงมีของเขาทุกอย่างเมื่อไหร่นะครับผมเชื่อว่าก็เ,าเราดําเนินการทันที ก็ต้องนำเข้าสู่กรรมการวินัยพักต่อไปครับครับก็ถ้าตีความว่าเป็นหนังสือลาออกนะครับเขาก็พ้นสมาชิกสภาพการเป็นสมาชิกพรคประชาชนแล้วก็สิ้นสุดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทันทีก็คือพ้นสภาพการเป็นผู้แทนราษฎรทันที กับกรณีที่หน่วยงานนะครับตีความว่าไม่ใช่ออหนังสือการลาออกนะรจริงๆเรายังมออีอีกขั้นตอนถัดไปแต่ผมขออนุญาตยังไม่ลงรายละเอียดนะอย่างที่ได้นําเรียนว่ามีมากกว่าหนึ่งหน่วยง,งานที่เราสามารถใช้ช่องทางทางกฎหมายในการยื่นตีความได้เนะพราะฉะนั้นกระบวนการในส่วนนี้ก็จ,จะมีหลายขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาระยะหนึ่งครับงั้นสำหรับการถแถลงข่าวในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ คลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ